เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆชมรถซื้อขายสภาพดีพร้อมใช้งาน Civic Dimension ปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด VTEC เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ภาษี หกแปด รถสวยๆเลยครับ แม็กสวย สีสันเงาฉ่ำ บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก เครื่องดีเกียร์ดีครับ กับราคาแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับ ไปขับกันหล่อๆได้เลย ภายในสวยนะครับ เบาะแต่งคู่หน้า เบาะหลังนะครับ เป็นหนังครับ เบาะหลังเป็นหนัง เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เครื่อง VTEC ครับ คันหน้าบางๆเลยนะครับ ไม่มีรอยชนหนัก ล้างคาแคร์หน่อยก็สวยครับ เข้าคาแคร์หน่อยสวยปิ๊งเลยครับ ราคาสุดคุ้ม ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลก เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ